ห้า เมนูที่กินแล้วผิวขาวใสอย่างมีออร่า วันนี้หมอมีมาบอกภายใน หนึ่ง นาทีนี้ครับ อันดับแรกเลยครับ หาซื้อได้ง่ายๆเลยน้ำเต้าหู้ครับ เพราะว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยจะมีไฟโตเอสโตรเจนนะครับ เป็นสารที่มีลักษณะคล้ายของฮอร์โมนเพศหญิง ก็จะทำให้คนที่กินเข้าไปเนี่ยมีผิวพรรณที่ดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลครับ อย่างที่สองครับน้ำมะเขือเทศครับ ในน้ำมะเขือเทศเนี่ยจะมีสารชื่อว่าตัวไลโคปีน ซึ่งตัวไลโคปีนเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดการต่อต้านอนุมูลอิสระผิวพรรณเราก็จะคงอยู่ได้นานแบบไม่เสื่อมถอยครับ อย่างที่สามปลาทะเลครับอย่างพวกปลาแซลมอนที่เราชอบทานๆกันเนี่ยแหละครับมันจะมีตัวคอลลาเจนค่อนข้างแน่นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปซื้อตัวคอลลาเจนแบบผงมาเลยนะครับกินปลาทะเลสดๆเนี่ยแหละครับดีที่สุดแล้วครับ อย่างที่สี่ครับไข่ไก่ ไข่ไก่เนี่ยจะมีตัวเซเลเนียมครับซึ่งเซเลเนียมนี้เองครับจะเอาไปสร้างตัวกลูตาไทโอนก็จะทำให้ผิวของเราอะครับลดการสร้างเม็ดสีผิวเราก็จะดูขาวใสแบบมีออร่านะครับอย่างสุดท้ายครับอย่างที่ห้าบรอกโคลีครับผมใช่แล้วทุกคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกอีนิดนึงครับแต่บรอกโคลีเนี่ยครับมีสารชื่อว่าตัวซัลโฟราเฟนซัลโฟราเฟนนี้เองครับที่จะทำให้เกิดการต่อต้านอนุมูลอิสระเอยต้านมะเร็งเอยหรือแม้กระทั่งต่อต้าน ยู วี ด้วยผิวของเราทุกคนก็จะแข็งแรงแล้วก็ขาวใสแบบมีออร่าได้ครับท้ายที่สุดแล้วยังไงหมอฝากติดตามตัวเพจ P ไนน์ ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวหมอจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ มีข้อมูลดีๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาด อย่าลืมกดคลิก กดไลค์ กดแชร์ กดทุกอย่างเท่าที่ทำได้เลยนะครับ สวัสดีครับ